ค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อประนอมเบิกบานนะคะ หรือครูนอมสอนธุรกิจดิจิทัลนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูนอมมี แอปพลิเคชันนะคะที่อยากจะมาแนะนำนะคะให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะ สำหรับ แอปพลิเคชันที่ได้เข้ามาในปัจจุบันนี้แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการทำธุรกิจออนไลน์นะคะที่ รู้จักกันนะคะในตอนนี้ในขณะนี้นะคะก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าแอปพลิเคชัน Youpik นะคะ YOUPIK Youpik นะคะ ค่ะสำหรับแอปพลิเคชัน Youpik ที่ ครูนอมอยากจะอัดคลิปวิดีโอแล้วก็อยากจะเอามา ให้ความรู้กับทุกๆท่านในวันนี้นะคะก็คือสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะในส่วนของแอปพลิเคชัน Youpik นะคะเป็นแอปพลิเคชันทางการตลาดออนไลน์นะคะที่ เป็นแอปพลิเคชันในการซื้อขายสินค้าออนไลน์นะคะก็จะคล้ายๆกับแอปพลิเคชันที่ทุกๆคนรู้จักกันทั่วๆไปก็คือแอปพลิเคชัน Lazada และ Shopee นะคะแต่สำหรับแอปพลิเคชัน Youpik นะคะมันมีข้อดีนะคะแล้วก็ข้อแตกต่างหรือว่าโดดเด่นกว่าแอปพลิเคชันตัวอื่นๆยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ค่ะของ Youpik นะคะก็คือจะเน้นนะคะการ สร้างรายได้นะคะ โดยที่นะคะแต่ละคนนะคะสามารถเข้ามานะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในมือถือนะคะโดยทุกครั้งที่แต่ละท่านนะคะจะเข้าไปดาวน์โหลดได้นั้นนะคะทางแอปพลิเคชันเขาจะให้เราใส่รหัสคำเชิญนะคะของ คนแนะนำนะคะหรือคนที่แต่ละท่านรู้จักนะคะก็ใส่รหัสคำเชิญนะคะเพื่อที่จะดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งแอปพลิเคชันลงไปในโทรศัพท์มือถือนะคะสำหรับ การเข้าไปดาวน์โหลดนะคะ มีวิธีการง่ายๆก็คือแต่ละท่านก็คือเข้าไปที่แอปนะคะ Play Store ของระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ไปที่ App Store ของระบบปฏิบัติการ OS นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดโดยวิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายมากนะคะท่านเข้าไปคลิกดาวน์โหลดนะคะแล้วเขาจะให้เราใส่รหัสคำเชิญนะคะตรงนี้นะคะรหัสคำเชิญนะคะถ้าเป็นของคุณครูนอมเองก็ 117640 นะคะดาวน์โหลดไปแล้วนะคะเราก็ เข้าไปเป็นสมาชิกก็คือเหมือนเราได้เข้าไปซื้อของนะคะไปซื้อสินค้าในราคาที่ถูกนะคะแล้วสินค้าที่อยู่ใน Youpik นั้นนะคะก็เป็นสินค้าที่ ราคาถูกคุณภาพดีแล้วก็ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเหมาะมากนะคะสำหรับทุกท่านที่ ไม่อยากสต็อกสินค้านะคะไม่อยาก ลงทุนนะคะสำหรับตรงนี้เราสามารถจะสั่งซื้อสินค้าได้ แล้วถ้าหากว่ามีคนที่เขามาสมัครผ่านจากเรานะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตแนะนำ Youpik เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ